นี่เข้ามาเราเจอตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย นี่มันปลาฉลามนี่นะพี่โฟล์คข้างบนสังเกตดูเพื่อนๆมันเป็นโครงกระดูกไดโนเสาร์นะครับไข่ไดโนเสาร์ซึ่งยังเป็นตัวอ่อนอยู่ข้างในไข่อยู่เลยนะครับ โอ้โหดูตาเขาดิ มีหนวดปลาหมึกด้วย พี่โฟล์คนี่มันอะไรอะ ไดโนเสาร์โดนขังอยู่ในกรงเหรออุ้ย หัวมันโผล่มาได้ด้วยอะ
RS DJ.
Peekaboo. ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
เด็กๆ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ Amazing Dinosaur เขาค้อนะครับ พี่พอสพี่เฟียสจะพาเพื่อนๆเข้าไปในถ้ำเขาวงกตนะครับ พี่เฟียสเข้าไปมาพี่เฟียสเจออะไรบ้างครับ เจออียิปต์เหรอ ฮะตัวอะไรอ่ะ อ๋ออุโมงค์ของอียิปต์ดูดิ มีตัวหนังสือของอียิปต์ด้วยนะครับดูดิมีลายแบบเลย ปลาตาอันนี้อะไร อันนี้เหมือนกระต่ายปะ แล้วอันนี้อะไรนกอีกแล้วนกอีกแล้วนี่อันนี้น่าจะเป็นมีดหรือเปล่า ตาใช่ไหมพี่เฟียสเห็นตาเนาะ อ้าวพี่พอส เราเข้าไปกันข้างในเลยไหมครับเด็กๆค่อยๆเข้าไปนะ พี่โฟกกลัวเปล่า พี่โฟกกลายเป็นอียิปต์เป็นมัมมี่ไปแล้วใช่ไหมนี่เรามาเจออะไรตัวแรกเนี่ย นี่มันโครงกระดูกไดโนเสาร์นี่นะพี่พอส เป็นโครงกระดูกของทีเล็กซ์ด้วยนะตัวใหญ่มากไทรันโนซอรัสเล็กซ์นะครับโอ้โหดูตัวใหญ่มากเลยครับ ว้าว พี่พอสพี่เฟสเจออะไรอะครับ แล้วเฮียโฟกอยู่ไหนเนี่ย นี่เฮียโฟกกำลังทำอะไรอะ โอ้พี่โฟกเจออะไรเนี่ยเจอโจรสลัดเหรอ โอ้โหดูตาเขาดิ มีหนวดปลาหมึกด้วย นี่มันโจรสลัดปลาหมึกนี่นะ เอ๊ะหรือไม่ใช่ ดูตรงมือเขาเนี่ยพี่โฟกฝั่งนี้เป็นมือปลาหมึกส่วนฝั่งนี้เป็นมือปูเป็นปูหนีบเลยอะ ดูดิครับ เฮ้ย ฝั่งนี้ก็คือมือปลาหมึก นี่แล้วฝั่งนี้ก็มีไดโนเสาร์ด้วยนะคะเพื่อนๆโอ้โหนี่พันธุ์อะไรเนี่ย ไทรเซราทอปนะครับโอ้โหพันธุ์นี้จะมีเขาตรงนี้นะครับตัวใหญ่มากเหมือนกันนะตัวเนี้ย แล้วข้างในนี้ก็จะเป็นไข่ไดโนเสาร์ซึ่งยังเป็นตัวอ่อนอยู่ข้างในไข่อยู่เลยนะครับ ดูดิครับเขาจำลองให้เป็นเหมือนโครงกระดูกเลยเอ้าพี่โฟกเอาไอติมมาจากไหนอะ
ป๊าป๊าซื้อมาให้ครับ
ระวังนะพี่โฟกถ้าเราเข้าไปข้างในอะไดโนเสาร์มันจะอยากกินไอติมของเฮียโฟกนะ มาเด็กๆเราเข้ามาในอุโมงค์แห่งความมืดแล้วนะครับพี่พอสเดินเข้าไประวังระวังหน่อยนะนี่เข้ามาเราเจอตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย นี่มันปลาฉลามนี่นะพี่โฟล์ค โอ้โหปลาฉลามตัวเล็กน่ารักจัง มีหลายตัวเลย ว้าวสวยมากเพื่อนๆ โอ้โห เขาจำลองแบบอยู่ใต้ท้องทะเลดูตัวนี้ตัวนี้อยู่ใกล้ๆหมาม้าเลย ตัวนั้นก็น่ารักตัวนั้นก็น่ารักน่ารักทุกตัวเลยอ่ะโอ้โห พี่เฟียสเป็นไงเมื่อกี้เห็นปลาฉลามเป้า พี่เฟียสไม่สนใจนะครับกินไอติมอย่างเดียวเลยนะข้างบนสังเกตดูเพื่อนๆมันเป็นโครงกระดูกไดโนเสาร์นะครับโอ้โหพี่โฟล์คนี่ไง มีปลากระเบนด้วยเป็นลูกปลากระเบนนะครับ สวยมาก หางยาวมากเลยพี่โฟล์คดูหางยาวมาก พี่เฟียสเห็นยักษ์ไหม นี่ไงยักษ์อยู่นั่นไง นี่ไงโอ้โหปลากระเบนเพิ่งผ่านหน้าพี่ยักษ์ไปนะครับโอ้โหสองตัวเลยครับสวยมาก โอ้โห นี่ตัวนี้อยู่ใกล้ๆเราเลยอะครับบ๊ายบาย พี่พอดู โซนนี้จะเป็นไดโนเสาร์ทั้งหมดเลย เนี่ยยาวมากเลยโฟกมันยาวไปถึงตรงฝั่งนู้นเลยครับ นี่คือพันธุ์อะไรเหมือนเม่นเลยอะตัวเนี้ย เขาเรียกว่าพันธุ์เดคีคูลัสนะครับโอ้ชื่ออ่านยากมากนี่ไงพี่พอสพี่พอส นั่นคือไดโนเสาร์ที่มีปีกไงพี่พอสชอบตัวนั้นใช่ไหม ตรงนี้ก็มีไข่ไดโนเสาร์ด้วยนะเหมือนไข่ไก่เลยอะ ดูสิครับมีหลายที่นะที่มีไข่มันนะ ระวังนะกินไอติมมันไดโนเสาร์มันอยากกินด้วยนะ แบ่งไดโนเสาร์กินได้เปล่า ไม่ยอมแบ่ง ได้เวลาออกมาแล้วนะครับเป็นไงเจอทางสว่างกันแล้วนะครับเด็กๆเฮ้ยนี่มันไดโนเสาร์ตัวใหญ่นี่นะ โอ้โหตัวใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆดูดิ ดูดิพี่โฟกมันแยกเขี้ยวใส่เราอะน่ากลัวจังเลยอะครับ นี่พี่โฟกฝั่งนี้ก็มีไดโนเสาร์เหมือนกัน มันทำมาจากเหล็กทั้งหมดเลยครับดูดิครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยอะ นี่พี่โฟกมาดูฝั่งนี้ดิมีคิงคองด้วยอะ โอ้โหดูปากคิงคองตัวนั้นดิครับ วาย ปากกว้างมากเลยอะทำไมไดโนเสาร์มันมาอยู่กับคิงคองพี่โฟกงงไหม นี่พี่โฟกมาดูตัวนี้ดิ โอ้โห ดูหัวมันกระดุกกระดิกได้ด้วยอะ โหตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่มันเป็นพันธุ์อะไรโฟกรู้จักเปล่า ไม่รู้จักอันนี้คือพันธุ์อะโลซอรัสนะคะพี่โฟก พี่โฟก พี่โฟกกินไอติมอยู่อะระวังนะไดโนเสาร์มันอยากกินไอติมนะ พี่โฟกทีเล็กตัวนั้นตัวใหญ่มากพี่โฟกลองเข้าไปดูมันใกล้ๆสิครับ นี่ไงนี่ไงตัวนี้ไงที่หม่าม้าบอกเห็นเป้า โอ้โหดูปากมันดิ พี่โฟล์คสังเกตคอมันไหมคอมันเป็นอะไรมันโดนกัดหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ครับ
มันอาจจะโดนตัวไหนกัดพี่โฟล์คว่าตัวไหนกัด
มันเป็นอยู่แล้วครับ
มันเป็นอยู่แล้วโอ้ดูดิ ดูเสียงดังมากครับเพื่อนๆ โอ้โห พี่โฟล์คกลัวเปล่าอ่ะ โหมันขู่คำรามพวกเราพี่โฟล์คสงสัยมันอยากกินไอติมพี่โฟล์คป้อนมันหน่อยดิ มันกินเปล่าอ่ะ อ้าวแสดงว่ามันไม่ชอบกินไอติมมันชอบกินเนื้อสัตว์ใช่ปะ
มันอยากกินเนื้อหมาม้า
อุ้ยไม่เอามาม้าไม่อยากให้มันกินนะ พี่โฟล์คดูตัวนี้ดิครับมีครีบด้วย ตัวนี้สวยนะมาม่าว่าสวยมากเลย
มันดุนะ
ฮะพี่โฟล์คว่ามันดุเหรอ
มันกัดคนได้
มันกัดคนจริงๆเหรอ โอ้โห ไม่รู้เลยว่าตัวนี้มันกัดคนได้ด้วยนะสังเกตดีๆมันอ้าปากด้วยนะคะเพื่อนๆดูเห็นเปล่า เห็นไหม นี่พี่โฟล์คมาดูตัวนี้ดิตัวนี้ก็น่าจะดุเหมือนกันใช่ป่ะ ดุไหมพี่โฟล์คว่าดุไหม โอ้โหเฮ้ย ตัวนี้มันอ้าปากอยากกินไอติมแล้วพี่โฟล์คเร็วๆรีบหนีมา พี่โฟล์คไม่ป้อนมันทำไม มาม่ามันอยากกินไอติมของเฮียโฟล์คนะ
เฮ้ยตัวนี้ดุ
ตัวนี้เหมือนจระเข้เลยอะดูดิ ปากเหมือนจระเข้เลยเนาะพี่โฟล์คว่าป่ะ อ้าปากอ้าปากใหญ่เลยอะสงสัยอยากกินไอติม <laughs> หมดแล้วใช่ไหม พี่โฟล์คตรงนั้นมีตัวใหญ่อีกตัวหนึ่ง โฟล์คเห็นเปล่า
ตัวใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะ
จริงเหรอ มันใหญ่กว่าตัวข้างหน้าอีกเหรอ
มันใหญ่กว่าซูโม่อีกอ่ะ
จริงเหรอไหนไหนไหนดูซิมันใหญ่จริงๆเหรอ นี่พี่โฟล์คมันมีปีกนางฟ้าด้วยนะพี่โฟล์คลองเป็นนายฟ้าไหม เป็นไงพี่โฟล์คมันตัวใหญ่ไหมถ้าเทียบกับตัวพี่โฟล์ค พี่โฟล์คตัวเล็กจิ๋วเองอะออกมาเหรอพี่โฟล์คบินมาได้เปล่า บินได้ไหมอะบินไม่ได้งั้นวิ่งมาวิ่งออกมา พี่โฟล์คดูสิครับตัวนี้มีเขาอยู่บนหัวมันสองเขาด้วยอะ ดุร้ายมากเลย
ดุ
ดุทุกตัวเลยเหรอ ตัวนี้ก็ดุเหรอ
ถ้าเราทำให้มันเชื่อมันจะเชื่อเรา
เฮ้ยอะไรอะ อุ้ย พี่โฟล์คนี่มันอะไรอะ ไดโนเสาร์โดนขังอยู่ในกรงเหรอ อุ้ยทำไมน่าสงสารจังเลยไม่มีใครปล่อยเขาออกมาเลยอะ ดูดิแม่เขาก็ฟักไข่อยู่ในกรงเลยอะพี่โฟล์ค น่าสงสารจังเลย พี่โฟล์คอยู่เนี่ยมีกวางด้วยนะ นี่ไง อันนี้มันใช่ไดโนเสาร์หรือเปล่าอ่ะ
เดียว
ไม่มันหน้าตาเหมือนไดโนเสาร์เลยนะ ใช่เปล่า
ไม่ใช่กวาง
อ๋อนี่มันคือกวางแล้วทำไมน้องกวางตัวเนี้ยมันอยู่ในกรงแถวสวนสัตว์ไดโนเสาร์อย่างเงี้ยครับ หรือว่าเขาเอามันไปเป็นเหยื่อไดโนเสาร์พี่โฟล์ค
โอ้น่าสงสาร
โอ้ยน่าสงสารน่ะจริงหรือเปล่าพี่กวางพี่กวางมาทำอะไรอะมาโชว์ตัวเฉยๆใช่ปะ
ไม่ใช่ครับ
พี่กวางมาทำอะไรอะ
พี่กวางมาทำอะไรอ่ะโดนจับขังมาครับ
เอา <laughs> ทำไมน่าสงสารอย่างเงี้ยกวางน้อยไหนขอจับดูดิ เฮ้ยน่ารักอ่ะ นี่พี่โฟล์คตัวนี้ใช่ป่ะไดโนเสาร์กินพืชหรือเปล่าอ่ะใช่ป่ะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆดูสิครับดูเขามัน เขาสูงและยาวมากโอ้โห กินอะไรนะ นี่เหรออาหารของมัน ใช่เหรออ๋อพี่โฟล์คว่าอันนี้มันคืออาหารของมันนะคะเป็นไดโนเสาร์พันธุ์กินพืชเด้อ
มาพี่ก็อยากไปดูตัวดู
นี่ตัวนี้อยู่ในไข่เลยพี่โฟล์คอุ้ย หัวมันโผล่ออกมาได้ด้วยอะ อะไร
ตัวนี้แหละ
ตัวนี้เหรอพี่โฟล์คว่าดุมาก ดูจากเสียงเขาอะน่าจะดุนะพี่โฟล์คตัวเนี้ย โอ้โห
ในเรื่องดุที่สุดใน
โอ้โห โอ้โหตัวนี้ดุมาก แล้วตัวนี้ก็โผล่หัวออกมาตลอดเลยครับ จ้าเอ๋ตลอดเลยนะ อ้าว จ้าเอ๋ยังจ้าเอ๋ยัง
ตัวนั้นไม่ได้ดุตัวนี้
ดูตัวนี้แปลกๆพี่โฟล์คเป็นสีฟ้าๆตัวผอมมาก พันธุ์อะไรเนี่ยไดโนเสาร์แปลกมากตัวนี้ไม่เคยเห็นเลย
มาตัวที่จริงตัวนั้นไม่ได้ดุตัวนี้แหละ
ตัวนี้อีกแล้วเหรอดุอีกแล้วเหรอพันธุ์อะไรเนี่ย ไดโนไนคัสนะคะพี่โฟล์คบอกว่าดุจริงเหรอหมาม่าว่ามันตัวเล็กนิดเดียวนะหมาม่าว่าทีเล็กซ์น่าจะดุที่สุดเลยอะ ไหนอะพี่โฟล์คทางออกอยู่ตรงไหนอะครับ เอ้าพี่โฟล์คเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้นี่นาที่เรามาเจอตอนครั้งแรกไงจำได้เป้า เรากลับมาทางเดิมอีกแล้วนะเนี่ย เอ้า แสดงว่าเราหลงทางใช่ปะ แล้วอย่างเงี้ยพวกเราจะทำยังไงกันดีพี่โฟล์คเราหลงทางอะ
มาอันนั้นเขาเขียนว่าทางออก
ไหนทางออกอยู่ตรงไหน เอ้า ไหนพี่โฟล์คทางออกตรงไหน ใช่หรอ อ๋อนี่ไงทางออกโอเคพี่โฟล์คกับหม่าม้ารอดแล้วครับงั้นวันนี้พวกเราขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ